ราคาหุ้นของ YG Entertainment ร่วงอีกครั้งโดยปัจจุบันซื้อขายอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ วอนลดลง หกจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับวันซื้อขายก่อนหน้าหลังบริษัทล้มเหลวในการเจรจาสัญญากับสมาชิก BLACKPINK ทั้ง สี่ ในการทำผลงานเดี่ยวแม้ วาย จี จะประกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมถึงการขยายสัญญาสำหรับกิจกรรมกลุ่มของ BLACKPINK แต่สุดท้ายบริษัทกลับล้มเหลวในการเซ็นสัญญารายบุคคลทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับโอกาสในอนาคตของบริษัทเพราะยังไม่มีอะไรมาการันตีว่าในระยะเวลาของสัญญาใหม่นั้น BLACKPINK จะกลับมาออกผลงานร่วมกันอย่างสม่ำเสมอแค่ไหนการเปลี่ยนแปลงนี้ก่อให้เกิดความท้าทายสำหรับ วาย จี เนื่องจากบริษัทไม่เพียงแต่สูญเสียสิทธิ์ในการดูแลผลงานเดี่ยวของสมาชิกทั้ง สี่ ของ BLACKPINK เท่านั้นแต่ G-Dragon แห่ง Big Bang ก็เพิ่งจะออกจากบริษัทไปหลังสัญญาฉบับล่าสุดสิ้นสุดไป ผู้เชี่ยวชาญได้ปรับราคาหุ้นเป้าหมายของ วาย จี จาก หนึ่งแสน วอนเป็น เจ็ดหมื่น วอน เพราะเป็นห่วงเรื่องรายได้ของบริษัทที่หลายปีที่ผ่านมา BLACKPINK แบก วาย จี ด้วยรายได้ระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งบริษัท โดยหลังจากนี้เป็นต้นไปหลายคนมองกันว่าทาง วาย จี เองคงจะต้องหันไปให้ความสำคัญกับเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ Baby Monster ที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อปลายปีที่แล้วเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากมองว่าเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่วงนี้จะกลายเป็นที่พึ่งพิงหลักของค่ายในอนาคตนั่นเองสำหรับเส้นทางของ Baby Monster นั้นก็ต้องถือว่าน่าสนใจไม่น้อย เพราะหลังจากปล่อยมิวสิกวิดีโอเดบิวต์ Batter Up ออกมาเมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วตอนนี้ยอดวิวใน YouTube ได้พุ่งขึ้นไปสูงกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านวิวและเป็นมิวสิกวิดีโอยอดนิยมทั่วโลกอันดับที่ แปดสิบห้า อยู่ในตอนนี้
굶주린 사자 같은 personality. 니만 빼고 다른 것.